หน่อยที่มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้อย่างแรกขอบคุณมากๆเลยครับที่ vivo ชวนมาครับผมก็วันนี้มาเป็นตัวแทนของ vivo Friend ครับผมแล้วก็วันนี้งานยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็อีกอย่างคือเอ่อ Happy Birthday vivo แล้วกันครับรอบ สิบ ปีครับผม
เห็นว่าวันนี้มีอะไรพิเศษด้วยเปิดตัวสองรุ่น
ใช่ครับวันนี้เปิดตัว สอง รุ่นก็คือ วี สามสิบ ห้าจี ครับกับ วี สามสิบ Pro ห้าจี ครับผม
ตอบโจทย์เรายังไงบ้างคะสองรุ่น
เพราะว่า สอง รุ่นนี้มันดีมากๆตรงที่ หนึ่ง คือผมเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วรอบนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเรื่องไฟแล้วก็เรื่องของเลนส์วายครับผมผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนอกจากนั้นเนี่ยเขายัง co กับ ZEISS ครับผมที่ทำเลนส์ออกมาเป็นเลนส์ bokeh ที่สามารถละลายหลังได้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่เหมือนอัปเกรด สิ่งที่เราจะถ่ายในชีวิตประจำวันได้เยอะมากๆเลย
ลองยังลองยัง
ลองแล้วครับเมื่อกี้ก็ถ่ายไว้ เดี๋ยวผมให้ดู
อ่ะโชว์ไหม
แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ ผมเป็นสายถ่ายรูปมากๆนี่ให้ดูครับแต่นะ bokeh มันก็จะเป็น bokeh สวยมากๆ แล้วก็มันจะไม่ไม่ดู fake อะครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตประจำวันมันก็ถ่ายได้ แล้วก็ for example ถ้าสมมติว่าไปถ่ายตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะว่าเขาจะปรับด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว
อาฝากคนที่ชอบถ่ายรูป เหมือนค่ะเครื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้างไปถอยไปจำมาได้เลย
ได้ก็ฝากทุกคนถ้าสนใจนะครับ อยากให้ทุกคนไป experience ด้วยตัวเอง แล้วก็อยากให้ไปดูตัวจริง เพราะว่าผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปจริงๆเนี่ยสามต้องชอบแน่ๆเพราะว่าอย่างผมเองเมื่อกี้ผมถ่ายผมก็รู้สึกว่ามันดีมากๆมันเหมือนเป็นการอัปเกรดสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเมื่อก่อนบางบางสิ่งบางอย่างมันขาดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเองหรือว่าเรื่องเลนส์เองอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้เขาตอบโจทย์มากๆดังนั้นก็ฝากทุกคนไปสนับสนุน vivo ตัวนี้ด้วยครับ
อ่ะแล้วงานตัวเองล่ะคะให้แฟนๆติดตามอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้นอกจากมีซีรีส์ที่กำลังใกล้จะ on แล้วครับ มีอยู่ สอง เรื่องก็คือพูดภาษาจีนแล้วกันเนาะภาษาไทยแปลยากนิดนึงเลยอ่ะใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าชื่อเรื่อง เป็นพวกเจนอาร์กับจินชิวอันหนิงครับมี สอง เรื่อง แล้วก็ตอนนี้กำลังมีการอ่าเขาเรียกว่าจัดการเรื่องอัลบั้มใหม่อยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องของการถ่ายเรียลิตี้ต่างๆ ก็ฝากทุกคนติดตามครับผมแล้วก็ปีนี้คงจะมีคอนเสิร์ตหลาย ๆ ที่ครับ
แสดงว่ามีแฟนมีตแล้ว
จะมี fan meet ครับจะมี fan meet จะมี fan meet เร็วๆนี้ครับผมที่ที่ที่ไทยอันใช่ครับ รอประกาศแล้วกันรอประกาศแล้วกัน
ความลับ
นี่ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าเนี่ย ผู้จัดการฟังไม่ออก ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ฝากทุกคนติดตามครับจะทำให้เต็มที่ครับ
แล้วปีนี้เป็นปีทองของเราเหมือนกัน
หวังว่านะเพราะปีปีที่แล้วเป็นปีกระต่าย ผมผมเกิดปีกระต่ายไงเขาจะนับเป็นปีชงใช่ไหม หวังว่าปีนี้จะดีครับ
แต่ว่าเวลาพักผ่อนเยอะใช่ไหม
ครับผมก็พักผ่อนพอครับผม ก็ลุยงานเต็มที่ครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะรับเป็นที่จีนครับ เพราะว่าเวลาการถ่ายทำมันนานเนาะมันก็จะละเขาเขาเขาสะดวกกับการรับงานอื่นๆด้วยแบบเรื่องการเตรียมตัวแล้วก็การเตรียมอัลบั้มต่างๆอะไรครับ
อยากมาเล่นที่ไทยอยากเล่นกับใครเป็นพิเศษไหม
เพราะว่าผมเองประสบการณ์เรื่องการแสดงก็อาจจะยังน้อยอยู่ดังนั้นผมรู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าได้เล่นกับพี่ๆคนไหนหรือว่าอ่าเขาเรียกว่า senior คนไหนอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนชาวไทยไหมคะที่ support เราตั้งแต่การแข่งขัน
ขอบคุณที่ support กันมาตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณที่ยังเขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนแล้วก็อยู่ข้างๆกันตลอด แล้วก็ตัวเองก็จะทำให้เต็มที่ครับผม แล้วก็ยังไงไม่ว่าข้างหลังจะเกิดอะไรขึ้นนะก็จะสุดเขาเรียกว่าอะไรลุยให้เต็มที่ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานทุกชิ้นครับผม แล้วก็ ดูแลตัวเองครับทุกทุกคน ไม่ป่วยไม่ป่วยครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณพี่พี่สื่อครับครับ